นี่หน่วยง่ายทั้งหมดนี่ ตัวนี้โคมเดี่ยวอยู่ทุกคนเลย ป๊อ เลาะแค่ไม่ซื้อก็ได้หลายเลยทุกคนเลยเลาะหอยก่อนทุกคนเลย ขี้มันมีเอาในยันเมา มันคือหอยปัง พักฮะ พักกระต้นซ้ำไปเลยไปเลยนี่เราทุกคนอืม แล้วแล้วทุกคนเอ้ย ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขูสุคนเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งไทยหรือว่าพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งลาวรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศที่กำลังติดตามนะครับชมคลิปสอนสองกระทักทายสบายดีย่ำสายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง ย่ำสายๆนี้กันหลังจากที่มาตะเกียวเข้า หน้ายางหรือว่ามือหึงเข้าซอยเขาเจ้าแล้วก็ สอนก็มาบ้านทุกคนเลยปั้นแล้วก็ปั้นมื้อเช้าดอกเขานะแต่สอนไม่ได้ถ่ายเนาะทางอันบวาดเพิ่นถ่ายเพื่อจะเบิ่งก็ให้เบิ่งทางซ่องบวาดผู้เล่าพ่อแม่พี่น้อง ไปยามเช้าๆมื้อนี้ก็จะสอนก็สิได้พาพี่พน้องไปหาอยู่หากินคือเก่าแล้วพ่อพี่น้อง ว่าสิไปหาเก็บหอยขมแล้วก็หอยสาลี่แถวหน้าสาวพรละ แต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ก็ได้ตามนะคะส้มไปเบิ่งนำเดียวเด้อพ่อพี่น้องไปมื้อนี้ก็สอนก็ไปสายเดียวพ่อพี่น้องเพิ่มเติมก็คือกระต้ามานี่ล่ะมาเด้อผู้เรื่องว่างก็มาหาเก็บหอยเก็บเพลือนำสอนเดี๋ยวสอนสิได้ไปก็เนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวมันสิสายนะตอนนี้ก็สายเติบแล้วเดี๋ยวมันสิแดดฮ้อนเนาะก่อนจะสอนสิไปก็สอนก็ขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจเฮ้อสอนเพื่อที่เข้ามาใหม่ก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเฮ้อสอนพอได้มีแห้งเฮ็ดคลิปใหม่จะต่อไปเนี่ยพ่อพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวสิได้ไปก็เนาะเบาลายใจห้างอหลีนะตอนนี้ก็เดี๋ยวสอนสิได้ย่างไปก่อนพ่อพี่น้องกลางน้ำมีแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยน้ำสียาวๆไปพุ่นละมาหาแต่เช้านะบางที่มันอาจจะมีหอยนะพ่อพี่น้อง หาอันนี้จะเป็นกลางหน้าสะพอนยังมีหอดเถงเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสอนสิลงไปหาก่อนนี่เดี๋ยวเห็นแล้วพ่อพี่น้อง อืมอืม เห็นแล้วเห็นแล้วจ้าทุกคน หอยสาลี่เด้นี่บอลเดี่ยวทุกคนเลย สอนถือกระต้ามาไม่ได้ไม่ได้ถือข้องพี่น้อง ป้าไปหาแต่เสานะมันเยอะมี่ได้พ่อพี่น้องเอ้ยนี่ คันมาสายนะมันฮ้อนแดดนะ นี่ ได้สี่ห้าหน่วยแล้วนะ หาเมื่อก้อยกินพ่อพี่น้องเอ้ย หอยขมก็มีหอยขมก็ เอา หาเลียวหาก็มันค่าอันนี้ ค่าเพียเขาเอิญนะแหน่บอกนี่ ตัวนี้นะ อืมขาวๆอยู่ทุกคนเอ้ยนี่ มาแต่เช้าตั้งหมานทุกคนเลย เห็นเนี่ยมาแต่เช้ามาสายเนี่ยบีเห็นเพราะว่ามันฮ้อนแดดหอยมันสีลงนะ หาอยู่นี่โทรแล้วก็ไปหาพุละ หน้าเถงสะพอนพุ หาซ่อมมึงก็ได้นะทุกคน เพราะว่าน้ำมันตื้นตื้นน้ำไม่ได้เลิก ตอนนี้ก็มาฮอดน้องหน้าสะพอนแล้วทุกคนเลยแต่เถงเขาเจ้ามีมีเพื่อนนะ บีเห็นเพื่อเดี๋ยวสอนลงไปงม หอยก่อนเพราะว่าน้องนั้นก็ได้หลายอยู่นะทุกคน โอ้ยนี่น้อยบักง่ายนึงทุกคนเห็นบ่นี่หอยสาลี่ทุกคนเอ้ยนั่นนี่ มาตอนเช้านี่เห็นหลายเลยทุกคนเมื่อนั้นมากับเมน้องแต่เนี่ยตั้งบีมี่เลยนี่ โอ้พิลึกนึงทุกคนเอ้ย นี่ ว้าวเต็มกำเลยนะทุกคน เดี๋ยวสนเอาเสื้อกระต้าก้นกระต้ากับคัดเอาละ คัดเลยทุกคนเพราะว่าถือลงน้ำมันยากอะไรนะ งอปิ่งจับจะสอนได้เนาะย่านอะไรทุกคนเลย ย่านก็จำเป็นต้องได้ ได้ลงหานะนี่โอ้ยตองแห้งนะมันเดี๋ยวลงทุกคนเลยนะไอ้หน่วยนี่ก็ มันสิตกลงเนาะนั่นนี่ ป้าตกมันมันเด้อน้ำเลิกก็เก้าทุกคนเลย เพราะว่าเขาเจ้าตุ่นน้ำไว้ละ ปู้ลงบนนี้แห้งเลิกอะไรนะนี่ ได้หลายละหอยสาลี่นะทุกคนเลย ยันตัวปีงจับ หาทางผีก็อ้าย ลงปุ๊บเห็นปั๊บเลย อือหลายเลย อือ โอ้โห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  โอ้ยงมหอยลุงเอ้ย บ่หากะมา น้ำเลิกเลยนะ เขาปั้นไว้บ่ อืม อือหือ หาซ่องก็เห็นทุกคนเลย หอยหอย หอยขมก็เอานะเอามือซื้อลับเท่า แม่เพิ่นเอามือให้แม่แกะ โตหาตอนเช้าๆตั้งเห็นอะไรทุกคนนะนี่อือ นี่หน่วยง่ายๆทั้งหมดนี่ ตัวนี้โคมเดี่ยวอยู่ทุกคนเลย ป้าหลายแห้งเนาะ ดีกว่ามาก้านนี่ทุกคนมาหาตอนเช้าๆนะมันหลายนะ มี เลาะแค่ไม่ซื้อก็ได้หลายเลยทุกคนเลย หาเลาะตามตื้นตามแคมมาเนี่ยพอน้ำเลิกเขาเจ้าป้านแล้วน้ำก็ เจ้าตันไว้นะแต่เก้านะเขาเจ้าปล่อยให้มันไหล เดี๋ยวนี้ฝนยาตกเขาเจ้าเลยตันน้ำไว้ หาส่งเอาเลยหอยขมกันนะนี่ กินน้อยน้อยๆนี่แซ่บทุกคนเลยหอยขมนะ จะสอนไม่ได้มักหน่วยใหญ่เลย มักกินน้อยน้อยน้อยๆนี่แซ่บ ลอกแห้งทุกคนเลย น้ำเลิกเลย น้ำเลิกมันมีเยอะมี มีแต่หอยขม นี่แล้วหน่วยหนึ่ง แล้วสองหน่วย หอยขมล่าล่ะ อุ้ยลงไปแล้วลงไปแล้วโคมเดียวอยู่ตัวนี้ก็ อืม เอาเอาลงไปแล้วอืมต้องแล้วก็ลงไปเลยทุกคน ต้องแล้วก็รีบ รีบลงไปเลยลงน้ำไปเลยนะถ้าน้ำมันลึกนะ อืมนี่ ตัวนี้ก็ สามหน่วยสองหน่วยทุกคนเลยโคมเดียวอยู่ น้ำมันพอดีเก็บหอยเลยทุกคนเลย ทั้งหน้าสาวพรก็ยังมีเห็นเพอมาอยู่ น้ำพอดีหอยบางที่ก็เลิก แต่เว้นก็ยังไม่ได้ขึ้นสูงทุกคน มันขึ้นสูงเนี่ยบีเห็นหอยเด้อ มาแต่เช้าเก็บหอยนี่เห็นเท่าได อือหือ ได้เลยทุกคนเอ้ยหน่วยนึง หางม โอ้ยนี่นี่นี่โอ้ยโอ้ยลายเลี่ยนี่เหอะ รีบลงมาละไม่ได้ ไหลลงมาเลยทุกคนเลย ได้สักนี้นึง นี่ นี่งมเอาก็ได้ ได้ทั้งหอยขม หอยขมก็ได้เลยนะ ตัวนี้ก็เห็นบ่ดำๆนี่ทุกคนนี่ หอยเละอันนี้ นี่ ป้าหอยหลายเด้ทุกคน นี่ นี่ บนละหน่วยสองหน่วยก็ตื้มเดียว น้ำพอดีเอาหอย สอนหาเรียบไปน้ำแคบมันนี่นะ ไม่ได้ไปเลิกเด้อทุกคน โอ้นั่นตัวนั้นเป็นก้อนอยู่ อือหือ นี่ เต็มมืออายะโลดแบบนี้ เต็มมือ นั่นแถวปลายมันแห้งหลาย มันเป็นสายห้วยนะทุกคนสายห้องห้วย สายห้องหน้าเขาเจ้า ได้หลายเติบละ มาสุดก้อนนี่จะได้แต่หอยขม หอยสลีได้น้อยได้น้อยมารอบนี้สมมานตัวหอยสาลีเลย มาถึงยามมันก็ได้ทุกคนเลย มาสายไม่ได้หอยลงเลิก มาแต่เช้านะได้นะ หอยขมหอยไปเลย ฟาดเรียบ เอาฮะละอันนี้ให้กระเตกได้นี่ นี่ นี่ตัวนี้ก็นี่ หลายแท้ มาทางนี้พนน้ำหุ่นๆทุกคนเอ้ย น้ำก็เลิกเลย จับ จับหอนไหมอยู่ นี่ ป้าไข่มันนะทุกคนเห็นบ่ อันนี้ไข่สาลี่ไข่หอยสาลี่ทุกคน ไข่มันเป็นสีชมพู มีบ่ได้เนาะ ถ้าสอนก็ได้หลายเติบบ่ได้ทุกคนเลย เพราะว่าสวายแล้วเริ่มสวายมันเริ่มลงเลยทุกคนเลย นี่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  มีอยู่น้อยๆอยู่ใหญ่นี่ นี่หน่วยนี้ก็ มันจับอยู่อันเบอร์นี้นะทุกคนเบอร์ไม้เบอร์โต๊ะนี่ ทุกคนตอนนี้สอนก็ขึ้นมาละตาหาหอยนะเดี๋ยวสอนก็สิได้เมื่อเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่บ่ฮู้ว่าสิก้อยหรือว่าเฮ็ดอะไรกินก็เดี๋ยวติดตามเลยครับส้มมาเบิ่งกันเดี๋ยวอยู่เฮิรนพุ่นละพ่อพี่น้อง ว่าจะสอนสิเฮ็ดอะไรกินหอยสาลี่เด้อเพราะว่ามารอบนี้ได้แต่หอยสาลี่บ่หลายนึงทุกคนเลยเพราะว่ามาแต่เช้านะ เช้ากับวิเช้าไปเลยประมาณแปดเก้าโมงได้หลายอยู่ทุกคน ว่าหอยมันยังมีทันได้ลงนะมันยังมีทันได้ฮ้อนแดดคันมาตอนเที่ยงหรือว่าตอนแรกนี่ไม่ได้หอยทุกคนเลยว่าหอยมันลงน้ำเลิกหมดแล้วนะ ไปเดี๋ยวสอนก็สิได้เมื่อก่อนเนาะก่อนจะสอนสิเมื่อก็สอนก็สิได้ให้พ่อแม่พี่น้องเยี่ยมเบิ่งหอยจะสอนก่อนเพราะมันสิได้หลายสำเลยนะทุกคน เยี่ยมเบิ่งแล้วแล้วก็สิได้เมื่อให้กินเฮ็ดอยู่มานะกะ นี่จะเป็นกระต้าหอยจะสอนทุกคนเลยนี่ ได้หลายเติบทุกคนนี่มีแต่หอยสาลี่ทั้งหมดเพราะว่าเอาพอได้กินเนาะหอยขมก็ได้อยู่แต่บิลาสมหอยสาลี่ทุกคนเลย ไปเดี๋ยวสอนสิได้มือหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก่อนเพราะว่าเอาบิลายทุกคนเอาพอได้กินไปเดี๋ยวย้างมาก่อนทุกคนเดี๋ยวเมื่อพบเมื่อพอครับ จะสอนอยู่แต่เฮิรนพวกเราว่าสอนสิเฮ็ดเดี๋ยวเลิกก็ได้ตามและเมื่อลุ้นน้ำเดียวนะทุกคน เดี๋ยวสิได้ย้างมาก่อนมาเนี่ย ตอนนี้ก็จะสอนย้างมาฮอดหน้าเฮิรนแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวสิได้ขึ้นไปหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก่อนมานี้นะ มื้อนี้ตั้งแดดอะไร ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดเฮิรนแล้วทุกคนนี่หอยก็ ถือว่าได้หลายเติบเลยทุกคน มีแต่หน่วยใหญ่ๆทั้งหมดเลย เดี๋ยวสอนก็สิได้ เทาะหอยเสก่อนทุกคนเลยจังน้อยยังต้มนะ เสเสือกระซ้ำนี่ให้มันคายขี้ดินออกนะทุกคน อืมได้หลายแห้งหอยก่อนทุกคนเลย ได้หลายเติบทุกคนนี่เดี๋ยวสอนจะได้เซน้ำไว้ก่อนทุกคน เซน้ำจักหน่อยนะให้มันคายขี้ทุกคน เซไว้จักหน่อยก่อนยังต้ม ตอนนี้ก็เซหึงแล้วทุกคนเดี๋ยวมาล้างหอยเสื้อหม้อจะได้เอาไปต้มก่อนนะ ต้มเอาไปหอยสาลี่ทุกคน หอยต้องเอาตามันออกทุกคนคือเดียวตามันออกนะ เมาทุกคนเลยต้มให้มันสุกแล้วก็เวลาที่ซอย ที่สอนเอ็ดก้อยหอยกินทุกคนเลย ก้อยหอยสาลี่หรือหอยเซอรี่ทุกคน ตอนก้อยต้องตอนซอยต้องเอาตามันออกนะยันเมา หอยนี่บ่มาปะเลยเด้ทุกคน นี่คือหอยปัง ได้ตั้งหลายไปต้มแล้วก็น้อยเดียวเลยเลย เกสรกระล้างแล้วไปที่เรียบร้อยทุกคนเลยแต่หอยขมนะเดี๋ยวสอนสิได้เอาไปต้มก็ไหมซื้อเบอร์มะขามนั่นทุกคนเลยเพราะมันคารสข้าวต้มใส่ใบมะขาม ประมาณนี้แหละทุกคนพอละ มันขึ้นเกลือจังน้อยต้มกะนี่ พี่น้องมีเซอร์เซอร์แต่เกลือก็พอละ ไปเดี๋ยวค้างขึ้นต่อไฟก่อนทุกคนเลยปะนี่ อืมเซอร์เบอร์มะขามน้อยพอดีทุกคนเอ้ยนี่ค้างขึ้นเลยนะ เดี๋ยวถ้าเกล็ดมันอ้อเพื่อแล้วก็สอนกระป๋องได้เด้อทุกคนเลยต้มให้มันสุกๆนะ หอยนะ ต้มมันสุกๆก็ยังเอามาซอยเอามาก้อย ก็พอกินอยู่ทุกคนเออ หอยแบบธรรมชาติไม่ต้องซื้อหาเก็บตามท้องไร่ท้องนาทุกคน ตอนนี้ก็พดแห้งแล้วทุกคนนะนี่เห็นบ่พดแห้งแล้วแต่มันควันไผ่ทุกคนเลยเดี๋ยวเขาล่นก่อน อีกจังน้อยกระป๋องได้แล้วทุกคนอันนี้เกล็ดมันเริ่มอ้ออะไรทุกคนเลย เขาล่นก่อน เกล็ดมันเริ่มอ้อแล้วทุกคนนี่ตัวนี้ก็อ้อแล้วหน่อยนี้ก็ เดี๋ยวจังน้อยก่อนสอนยังสิได้ป่งทุกคนเลยถ้ามันสุกคักๆก่อนนะ นะนี่เกล็ดมันเห็นบ่ขาวๆอยู่เทิงพี่ละ ได้เวลาป่งเลยทุกคนเห็นบ่ หมอกระโพดเกล็ดเผลือมันก็อ้อมาละกินหอยนะ เดี๋ยวสอนสิได้ป่งก่อนทุกคนเลย ป่งไปตั้งอ้อ ก็โอ้ยหนักอะไร อื้อหือเขิงหม้อเนี่ยเลยทุกคนเอ้ย ตักซื้อนี่นะ อื้อหือ เกล็ดมันร้อนออกมาละเห็นบ่ นี่ บีเต็มเลยทุกคนหอยหน่วยน้อย หอยน่ะหน่วยใหญ่อยู่ แต่มันมันบีพี่ก็หอยปังนะ แต่สองก็สิได้เอาตัวโหยโหมันก้อยกะ อืมหน่วยนี้นะเอเป้อยู่ แล้วง่าย เดี๋ยวสิได้สลักสลักเอาก่อนทุกคนเลย หมดละ หมดละบ่ สลักเอาก่อนมา เดี๋ยวสะสอนมาสลักก่อนทุกคนเลยมาสลักอ้อนะเพราะว่า สะสอนตักแล้วล่ะนี่สลักก็อ้อได้ทุกคน เปิดมันที่มันสมอนี่นะ อืม นี่ นะไข่มันก็ สลักก็อ้อง่ายใช่เพราะว่ามันสุกเลยนะ สลักอ้อแล้วก็ไปล้างล้างแล้วก็มาซอยทุกคนนะ อันนี้อันนี้หน่วยใหญ่ทุกคนเลย หน่วยใหญ่ก็บีเต็มเห็นบ่นะ ว้าวอ้อไว้อะไรหน่วยใหญ่นะ หน่วยใหญ่อ้อง่ายทุกคน นี่ นี่หน่วยนี้นะ เห็นบ่ ฮะ ปลาหน่วยนี้หน่วยใหญ่แห้งอะไร แต่มันยังหอนอยู่เลย นะ ทุกคนตอนนี้สอนกระเซาะแล้วล่ะ เอาหอยเอาตะกร้าเรียบร้อยแล้วทุกคนตามันกระสอนอ้อมาเลยนะนี่ ล้างแล้วตาพี่ลึกอ้อเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวสอนก็สิได้ซอยก่อนนี่เบิ่งเปิดมันบักหลายทุกคนเลยหอยยังไม่ได้ฮอด ครึ่งนึงเพราะว่าเอาตาเอาขี้มาพี่เลอมันออกมาละเหลือแต่โหมันทุกคนคือมีเอาตามนอกน้ำเมานะ เดี๋ยวสอนสิได้ซอยก่อนทุกคนวันนี้นะ เพราะว่าสลักอยู่มันอ้อหมดทุกคนเลย ซอยตอนนี้น้อยน้อยก็เอาไปก้อยนะทุกคน ก้อยเอาเท่าหูมาเลยขี้มันมีเอาในยันเมา มันคือหอยปังทุกคนเลย สเวทวัน เยอะดิ ซอยตอนนี้น้อยทุกคนมันยังเอาเนื้อเอาหนังไง ยังแซ่บ เอาเนื้อเอาหนังนะ คนตอนนี้ส่วนก็ซอยแล้วหอยสะดีเดียวสิได้ซอยเบอร์พักต่ออีกก่อนคนซอยเบอร์พักแล้วยังไปปรุงเคิงนะป้า
หลาย
ก้อยเอาเท่าโหมันทุกคนขี้มันก็บีเอาไข่มันก็บีเอาเอาเท่าโหโล้นๆเลย ตามันก็อ้อทิ่มนะเดี๋ยวมาซอยเบอร์พักก่อนทุกคนไอ้บัดนี้
ตอนไปบุญอัน
ผักโบหอมเฮา
นั้นก็ รู้แล้ว ไปจอยเลย
พักเอาก่อนทุกคนมันบีเฮาผานี่นะเพราะมีดจะสอนก็จักไปเชื่อหามีดบีเห็น ว่าแต่บวาดลงท้ายพักอยู่นี่สอนก็ลงท้ายพักเลยทุกคน นี่ แล้ว เดี๋ยวไปลาบหอยก็มานี่ เดี๋ยวมาปรุงเครื่องก่อนทุกคนสอนสิได้ลาบซื้อกระซ่ามนี่มันยังกว้างนะโพยนี่มันหอมทุกคนเลยลาบเนี้ยขลุ่นเนี้ยพอ มะนาวทุกคนนะ ส้มในเสื้อลายกับส้ม เกลือปิงโน่ทุกคนเอ้ย อ้าวมาน้อยเป็นเธอเด้เนาะ อือ เอาล่นส้มก่อน อืมแต่ละส้มแห้งทุกคน หอยในเดียวนึ่งมะนาวตั้งเคิงโน่ย เดี๋ยวปรุงเคิงก็บัดนี้ อือ ผักฮะ ผักกระต้อนซ้ำไปเลยไปเลยนี่โลดทุกคนเลย ข้าวไหม้ลงไป อืมไม่ต้องใส่หลายข้าวไหม้กันทุกคนเลย อืม ก้อยหอยสาลี่ทุกคน ป้าพักเป็นก้างนี่กูมิ่ง หอมแล้วบันนี้นะ อือ แล้วแล้วทุกคนเอ้ย หอมอะไรนะ เพื่อพักก็สอนพักเอานะทุกคนพาบีเฮา เดี๋ยวสอนที่ได้ตักไปกินก็มานี่นะ ตักจะถ้วยอันจะสอดซอยเบอร์พักนี่แหละทุกคน จานนะมันถ้วยจาน วันนี้ได้กินก้อยหอยซารีทุกคนเอ้ย หอยปังก็ได้กินแล้วกินหอยสาลี่บัดนี้ ตักหมดเลยพอดีได้จานน้อยนึง โอ้ยกระซ้ำนี่มักไหลอะไรนะทุกคนเอ้ย นี่ ไป เดี๋ยวไปกินก็ไหมนะกินกับโถทุกคนเลย นี่ก้อยหอยกินกับโถแก่ มามาทุกคนของอยู่ของกินในสวนก็เรียบร้อยได้มันนี่ได้ ป้าค่ะตะวันใส่สุดไปแล้วแบบนี้ขึ้นมาตรงเห็นนะ ใส่สุดทุกคนเลยมาเดินเข้าเทงนำสะสอน
น่ากินนะ
ก้อยหอยสาลี่ทุกคนนะ อือหือ โหอือหือ กินเจอนะลูก
เอาไง
กินเพิ่มแบบอ่ะ
เอาไงอะไร
อืมแซ่บดูทุกคนเลย พอกินอยู่นะ ก้อยเต้าหูมัน ป๊าด คำใหญ่ๆเลยทุกคน
น่า
อือหือ
น่า อาจจะจับพวกเขาแน่
แบบ โอ้
นั่นแหละ
อือหือ
โอ้ย
ครับครับเดี๋ยวแม่เลยพอ
เบิ่งท่าเด้อ
จงกับมัน นะกินข้าวกินข้าวดิ อืม
อืม
อืมไปลองเอาเอา
ของเคิงล่ะ อีแม่เพิ่นนั่งไม่ทันได้ขึ้นมาอยู่ทุกคนเลยอยู่ตาราง
มากินข้าวก้อยหอย
ก้อยหอย
แซ่บ
พอ พออันขี้มันก็กินได้บ่เจ้านะ อีพอเพิ่นเอาขี้มันก็กินได้ทุกคนแต่ส่วนทิ่มมันเลยนะเอาแต่หูมัน ตามันในส่วนกระทิ่ม เอาแต่หูมันโลด คันเอาทั้งขี้ทั้งเพลือโว้ยเต็มจาน อืมเฮ้ยว่าเอามาคีบกินได้ขนาดหัวเลย นี่ทุกคนตอนนี้สอนการกินข้าวกินน้ำอิ่มละถือว่าของกินเฮามื้อนี้ก็ก้อยหอยสาลี่กินนะทุกคนกินเทงนะถือว่าคลิปนี้ส่วนกระทั่งให้ทุกคนเบิ่งสำนี้นะเดี๋ยวคลิปหน้าหน้าพอพอสอนใหม่เด้อสบายดีสวัสดีบายทุกคนพอสอนในคลิปหน้าเด้อ